นี่ครับ หลังจาก เช็ครถเรียบร้อยครับอัดจระบีเป่ากองเช็คน้ำเช็คระบบน้ำนะครับหยอดน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ก็ เตรียมตัวออกลุยงานครับ นี่เหรออุปสรรคแค่นี้เหรอ อุปสรรคแค่นี้คิดจะมาขวางผมไม่ได้หรอกครับถ้าคุณไม่ เทลงมาจริงๆนะ นะครับ วันนี้ก็ มีอยู่ สามแปลงครับสามแปลงสี่แปลงด้วยสี่เจ้าหลักๆที่จะลงเกี่ยววันนี้ครับ ซึ่งมาบอกเมื่อเช้าสองนะครับ แล้วก็เมื่อวานแล้วเมื่อวานก็มี อยู่สองแล้วที่จะต้องเกี่ยววันนี้เพิ่มมาอีกสอง ก็เบ็ดเสร็จแล้วรวมๆกันก็น่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าไร่นะครับ ก็ยี่สิบกว่าไร่ก็น่าจะค่ำพอดี นะครับน่าจะค่ำมืดพอดีแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ เดี๋ยวก็จะ ลุยครับวันนี้สู้ครับเต็มที่ฮะ กับทีมงานสายจวดเราครับ ส่วนสายจวดเราตอนนี้จวดไม่ออกครับจวดไม่ออกแล้ว <laughs> แบตหมดครับ แบตหมดลูกหนึ่งครับลูกหน้าเนี่ย ลูกหน้าเสื่อมนะครับไม่ใช่ลูกหน้าลูกหลังลูกหลัง ต้องบอกว่าลูกหลังนะ ลูก ข้างหลังเสื่อมนะครับ ลูกที่เข้ากระแสไฟตรงเสื่อม ไฟมันอ่อนไม่ใช่เสื่อมหรอกมันชาร์จไม่เต็มสักทีครับ นี่ฮะ กับบรรยากาศ ทีมงานสายจวดครับผม อืม มันเสียไปจอดใส่ข้างแน่แท้รถนี่มันขึ้นหลายแต่เงไม่มีที่จอดแล้วรถ นี่ครับ หาที่จอดไม่ได้แล้ว นะครับกับทีมงาน ล็อกกี้อินดี้เรานะครับวันนี้เราก็จะลุยงานสู้งานกัน อีกเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เอาคอกมาใส่ด้วยเพราะว่า โอ้ ชิบหายแล้ว น้ำเต็มพื้นรถเลย มันไม่ได้จอดในแนวไอ้นี่ไง โอ้ตาย ไม่ได้เดินมาดู สนิมบานเลยครับ นี่ฮะ ไฟเฟยก็ติดหมดแล้วครับ อันนี้ก็ พร้อมพร้อมลุยพร้อมลุยนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศมุมสูง นะครับของทีมงาน ล็อกสายจวดเรา โอ้ยพี่น้องเอ้ย นะครับต้องขอ กราบประทานอภัยพี่น้อง นะปีนขึ้นหัวรถ นะครับ ก็บ้านนอกครับบ้านนอกยามเช้าๆครับให้ดูนะฮะ ให้ดูยามเช้าๆที่บ้านนอกเรา นะครับ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหยุดประกาศนะครับ ก็สามารถ ถ่ายต่อได้ครับ เมื่อกี้แกเปิดเพลงนะ เปิดเพลงมันก็เลย ไอ้นี่ ถ่ายไม่ได้เป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ด้วย เราก็ต้องหยุดก่อนนี่ครับ อันนี้ก็ จอดกัน ระนาวครับ รอออกลุยทำงานนี่ก็ยังเกี่ยวติดค้างเขาไว้อยู่ ต้องไปเกี่ยวให้เสร็จครับยันมา เอ ดับเบิลยู แปดสอง วี เรานะครับ นู่นเทรลเลอร์อินดี้ก็จอดอยู่นู่นครับคันนู่นนะคันนี้ไม่ใช่คันข้างในนู่นแล้วก็นี่คันหนึ่ง อยู่นี่คันนี้เป็นก้านกระเดื่องนะครับ ก้านกระเดื่องอันนี้มีคนมาขอซื้อผมละ สองหมื่นห้า ก้านกระเดื่อง แต่ถ้าขายจริงๆก็ลดลาวาศอกกันได้ครับต่อรองกันได้ ส่วนนี้ก็ อยู่บนหัวอินดี้ครับ อินดี้อินดี้นะครับอยู่ข้างบนอินดี้นี่แหละ ขอขึ้นหน่อยนะแม่นะ ครับ นี่ อันนี้ก็ เช้าเช้านี่ก็เริ่มออกมาเดิน รับลมชมวิวกันนะครับ ให้ดูบ้านนอกเรา ส่วน ไมตี้แปดเก้าเราอยู่นู่นครับ สายจวดเรา นี่ครับสัตว์นาบ่มีสัตว์นี่จวดอย่างเดียวครับผม ให้ดูบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับที่บ้านนอกเรา โอ้ย ไผคือยางนักเลงแท้ <laughs> คุณยางอยู่นะครับหน้าเพิ่นครับหน้าเพิ่นแซวเพิ่นเล่น ให้ดูบรรยากาศมุมสูงครับ ฟังเสียงนกไปด้วยยามเช้าๆ ลงมาแล้วฮัลโหล นี่โบกมือทักทายกันแต่เช้าเลยนะเรานี่ นี่โหย ตกลงนี่ นิ้วมือไอรอนแมนหรือ ตะเกียบก็ไม่รู้ครับนั่น ไอ้ซ้อนซ่อมนะ <laughs> ซ้อนซ่อม <laughs> แล้วปิดเลย นะครับผมก็จะไป ลบออกครับผมจะลบออกอยู่ จะลบออกเดี๋ยวจะ เพ้นเป็นตัวหนังสือใส่แทนครับ ส่วนคันนี้ไอตัวหนังสือนี้ผมก็จะเอาไว้เหมือนเดิมนะ นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้วเอกลักษณ์ของอินดี้ไปแล้วอันนี้คือเท่าแก่ตินกับจานออสเป็นคนทำ อันนี้นะครับรถดำสวยๆจารัดนี่ แต่ว่าผมก็จะ เอาสเปรย์มาลบเจ้า ไอรอนแมนออกผมก็จะพิมพ์เป็น ล็อกกี้อินดี้ใส่จวดเข้าไปแทนนะครับ ก็มาดูกัน ว่าจะออกมาขี้เหร่หรือเปล่า นะ เนื่องจากว่างาน paint ผมไม่ได้ทำนานแล้วครับเมื่อก่อนนี่ผม ผม paint ได้ พ่นสีนี่พ่นสีพ่นว่าสันว่าพ่นสีนี่ก็สบายสบายหมูหมู พ่นได้ง่ายๆนะครับแต่ว่างาน paint ไม่ได้จับ ไม่ได้จับอ่าสเปรย์ตวัดมานานแล้วครับ ต้องมารอดูว่าผมจะ paint ได้หรือเปล่า ผมจะ paint เองฮะจะแต่งเอง paint เองโดยไม่ต้องติดกระดาษนะครับ เอาแบบเท่ๆเลยนะ อันนี้ซีดหมดแล้วครับต้องขออนุญาตลอกออกก่อนเด้อ เสียดุยอะไรแต่งซิ่งเด้อ มันไอ้นี่ครับ มันซีดแล้วนะฮะมันดูไม่สวยงาม ต้องขออนุญาตเจ้าของสติกเกอร์นะ เจ้าของลิขสิทธิ์เขาขออนุญาตลอกแล้วกัน นะครับ โอ้พระเจ้าจอร์จออกทั้งแผ่นเลยสี โอ้นี่สติกเกอร์เขาดีจริง งานนี้ โอ้พี่น้อง สติกเกอร์มันดูดครับมันดูดแม่สีไปเรียบร้อยครับ เอาว่าเป็นยัง นี่ ครับเดี๋ยวห่อสีมาสาดอีกทีนึง นี่ครับออกเป็นแผ่นเลยครับ ไม่ไม่ยอมเกาะสีพื้นด้วย นะ สำหรับคลิปนี้ก็ เห็นแสงพระอาทิตย์แล้วออกมาแล้วนะครับ แสงลำไรนี่แหละ นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปดีๆคลิปสนุกๆนะครับต่อไปน่าจะได้ไล่จับหนูแล้วล่ะเริ่มจะ เริ่มงาน งานใหญ่เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเหนียวเสร็จ อ่าประมาณสัก วันสองวันเนี่ยนะครับ ก็จะลงข้าวเจ้าแปลงใหญ่เลยครับ ทีนี้สามสิบกว่าไร่ครับ สามสิบกว่านะ แปลงเดียวนะครับ เจ้าเดียว วันไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ที่นานาเจ้าเดียวเลย ไม่มีการขยับเขยื้อนไปไหนนะครับ ตอนนี้ก็เอาข้าวเขาให้เสร็จ หลังจากเกี่ยวข้าวเหนียวแปลงใหญ่เขาไอ้ข้าวเจ้าแปลงใหญ่เขาเสร็จก็จะมาลงของผมต่อนะครับ เพราะว่าราคาข้าวตอนนี้เปิดออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ก็ช่างมันนะครับ ก็ต้องขายออกก่อน เพราะว่าเราต้องเอาระบบเงินมาหมุนค่าน้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถดำเรารถกระบะเรานะครับ ต้องมาเอาเงินมาหมุนก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดนะครับ และทีมงานนะครับผมโอ้ยพี่น้องลงรถครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะฮะคลิปนี้ก็ล่ำลากันด้วย อ่าให้ดูโฉมหน้าเจ้าอินดี้เต็มๆแล้วกันนะครับ ใครที่คิดถึงอินดี้นะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ